สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Boyautosound จะมารีวิว การใช้งานคู่กันระหว่างตัว KENWOOD DNX 4150 BT นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นมี GPS ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ของ garmin นะคะ ใช้งานคู่กับ KENWOOD WL100 ตัว Wifi dongle นะคะ เราจะมาดูว่ารุ่นนี้เนี่ยใช้งานกันอย่างไรนะคะ ทีนี้เนี่ยในรุ่นนี้เราจะติดตั้งในรถ commuter นะคะ รุ่นใหญ่สักนิดนึง วิธีการติดตั้งเราก็ติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยในตัวจอตัวนี้ก็จะเป็นจอ 4150 นะคะ หน้าจอหลักก็จะเป็นตัวนี้ เป็นรุ่นมี GPS นำทางนะคะ ซอฟต์แวร์ garmin โอเคนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ติดตั้งตัวใช้งาน KENWOOD Wifi dongle ไว้นะคะ ตัว WL100 ตัวนี้สามารถ Connect ได้ทั้งกับ Android แล้วก็ iOS เนาะ โดยเขาจะมีปุ่ม switching อยู่ด้านข้างนี้นะคะ เรากดเลือกคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ย คือใช้พวกคลิปหนีบกระดาษก็ได้ค่ะ จิ้ม reset เข้าไปหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะใช้งานเป็นตัว Android และจิ้มอีกหนึ่งครั้งเนี่ย เขาจะ switching ไปที่ iOS นะคะ ตัว Wi-Fi dongle ตัวนี้เนี่ย เราติดตั้งเสร็จเราก็จะเก็บซ่อนไว้เลยนะคะ ทีนี้ก็ในตัวโทรศัพท์ที่เราจะใช้งานเนี่ย ก็จะกลายเป็นไร้สายทันทีนะคะ ทีนี้เนี่ยในการสั่งงานเนี่ย เราก็จะเข้าไปที่ปุ่ม Home นะคะ แล้วก็เลือกใช้งานตัว HDMI หรือ MHL ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใช้งานไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราได้ต่อ Connect ไว้เรียบร้อยแล้ว ใช้งานก็กดจึงเล่นไฟล์จากที่เรามีอยู่แล้วนะคะ คือตอนนี้เนี่ยของทางร้านเราเล่นใช้งานผ่านตัว video player สีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวเรากดไปให้ดูอีกทีหนึ่ง กดแอปให้ดูเนาะ สักครู่นะคะ ตอนนี้เราใช้งานผ่าน video player เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้ก็จะเยี่ยมมาก ใช้งานสั่งคุ้มค่าเลยนะคะ ใช้แบบไร้สายคุณจะถือคนเล่นไปอยู่เบาะหลังก็ได้เนาะ แล้วก็สั่งงานมาให้ตัวหน้าเป็นตัวเปิด mirroring ขึ้นไปอ่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เราจะทำเป็นตัวไฟล์ภาพให้ดูอีกทีเนาะว่า screen mirroring เนี่ยตั้งค่ายังไงนะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไว้มีรายละเอียดอะไรใหม่ๆ เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ